ให้แล้วแต่ถ้ามาก็ให้ค่ะ ได้ค่ะ โอเคค่ะ โอกาสแล้วท่านทำให้สำเร็จก่อนแล้วมารับเพิ่มนะคะอันนี้ของพระอาจารย์ก่อนนะคะ จาก ที่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้สองสี่เก้าเจ็ดด้วยนะคะอันนี้เป็นเขียงน้ำมนต์ อันนี้เป็นส่วนตัวและนี้ของวัดนะคะเดี๋ยวจะ
หนึ่งสองสาม
อ่า ถือให้จะได้สูงสูงอันนี้ของพระอาจารย์ก็เหมือนเดิมนะคะอันนี้เป็นปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ
วางวางไว้ตรงนั้นก็ได้วางไว้ตรงนั้นก็ได้
ค่ะวางไว้ก่อนนะคะ ผลได้อยู่แล้วค่ะ ศรัทธาเกิดบารมีอันนี้ของพระอาจารย์ค่ะส่วนตัวค่ะ เดี๋ยวหมดแล้วมารับได้เพิ่มนะคะเหมือนพระอาจารย์แก้วอะค่ะ เยอะมาก จะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ทำไปเรื่อยๆ
อ่าอันนี้ขอส่วนตัวก่อนอันนี้สองร้อยองค์นะคะ
ประสบความสำเร็จเพราะพระสมเด็จที่ผอ.
ค่ะสาธุค่ะ อ่ะสองร้อยของท่านวางไว้ก่อนอันนี้ส่วนตัวค่ะ อันนี้เป็นเขียงน้ำ
เพื่อเป็นร่มพันเป็นร่มทาน ร่มไทรของสาธุท่าน ทุกคนที่ท่านทำความดีต่างๆประสบความ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
โรโควินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมา ขันธานุภาเวนะปิตกาทยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสามเมนิมิตาสัพเพเตอวมังคลาสัจจุปัตถวาอเนกา
อะไรที่ไม่สำเร็จก็จะสำเร็จเหมือนว่า ของพระอาจารย์แก้วเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลย ทุกวันนี้
ก็ก็เบอร์กันมาแล้วเดี๋ยวจะไปเที่ยว ถือว่ารุ่นเดียว จังหวัดเพชรบุรี วัดท่าชัยศิริ
ครับ
จังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับชื่อชื่อพระอาจารย์ครับ
พระใบฎีกาสิรภพ ปุญญโชโต นามสกุลทองพุทธิพลครับ
ครับ แล้ววันนี้อ่าจุดประสงค์ที่ที่มาในวันนี้ครับ
จุดประสงค์ก็พอดีโยมเข้าไป เล่าให้ฟัง
ครับ
จริงๆเราเราก็ศรัทธานับถือสมเด็จพระโตอยู่แล้ว
ครับ
นะครับพอเล่าให้ฟังแล้วก็เขามารับพระสมเด็จไปแล้ว
ครับ
แล้วก็เราพอเห็นก็เลยติดตาม ดูทุกวัน
ครับ
พอเปิดปั๊บทุกคืนไหนไม่ได้เปิดดูคือพอเปิดปั๊บก็จะเห็น
อ่าฮะ
เห็นพระท่านผอแล้วก็จะเออชอบ ส่วนตัวเราเราสวดมนต์บทนี้อยู่แล้วเราก็สวดพระไตรยาน
ครับ
ทุกคืนอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยมีความศรัทธา
อืม ครับ
ความศรัทธาก็จริงๆเราไม่ไม่ใช่ว่าเออ จะมาเอาอะไรเราขอขอให้ได้มา
ครับ
มา มามากราบมาอะไรขอคือเพื่อที่จะได้
อืม
เอ่อในส่วนตัวเราเนี่ย
ครับ
อธิษฐานจิต
อืม
ส่วนเรื่องอื่นเรื่องที่ถ้าท่าน ทางผอหรือว่าทาง ทีมงานคณะถ้าเมตตาทางวัดก็เรื่องหนึ่ง
อ๋อก็คือปกติก็คือติดตามทางเฟซใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าช่องช่องเคเบิล
รู้สึกจะเฟซเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นพอพอเปิดกดเฟซก็เห็นเห็นทุกครั้ง
อ๋อใช่ครับถ้าถ้ากดติดตามถ้าผอไลฟ์สดก็จะขึ้น
เห็นครั้ง
ขึ้นเตือนอ่าว่าครับ
อืม ครับทุกวันอ่ะทุกวันคือ
อ่า
มันเหมือนมันเหมือนเราเหมือนกินข้าวทุกวันเนี่ยคือจะก่อนนอนจะมืดค่ำดึกไม่รู้ว่าต้องกดดูนิดหนึ่งแล้วก็ดูครับ
อืมครับ
แล้วก็ส่วนที่จะกดติดตามแล้วก็หนึ่งส่วนเราเราก็ไม่ค่อยเอ่อชัดเจนในเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยกล้าที่จะกดอะไรลงไปเรื่องโทรศัพท์
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ก็สังคมอะไรตอนเป็นงี้ด้วยเนี่ยเรากลัว
ครับ อ่า
ก็ติดตามอยู่ตลอด
แล้วตอนนี้ทางทางวัดกำลังสร้างอะไรอยู่
สร้างศาลาเป็นกุศล
ครับ
หรือหรือถ้าชาวบ้านแถวเพชรเขาเรียกว่าลงทึมเลยนะ
อ่าลงทึมลงทึมก็คือที่จัดงาน
ลงทึม ทิศทาง
ไว้ศพ
ครับครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็คือข้างๆบริเวณเมน
ครับครับ
อ่าฮะ
เป็นศาลาแล้วก็ตัวตัวเตาเผาก็อยู่ในศาลาไปด้วย
ครับ
ทำยุคใหม่ครับ
อ่า
นี่สร้างมาก็ได้สองสองปีกว่าแล้ว นี่งบเรากฐินสองปีมันก็ ปีหนึ่งก็ได้ไม่ไม่เท่าไหร่
ครับ
ก็ทำไม่ได้ประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ทีนี้มีโยม
ก็คือก็คือโครงการนี้ทำมาสองปีแล้ว
ครับ
แล้วงบประมาณที่ช่างเขาตีไว้ประมาณ
ศาลาประมาณเจ็ดล้าน
อ่า
เตาสองล้าน
ก็เป็น เก้าล้าน
ก็ประมาณนั้นครับ
เจ็ดแปดเก้า
ครับ ไม่ดีไม่ดีโยมเขาเขาก็นับถือเรานะอดีตก็ก็เกษียณจากทหารก็ไป ไปเล่าฟังแล้วก็เออเนี่ยผมไปมานะหาผอ.ฟ้ามานะอะไรต่ออะไรท่านก็มี
ครับ
ท่านมีเมตตาท่านก็มีช่วยตามวัดตามอะไรอยู่
ครับ
หลวงพ่อจะลงไปดูไหมอะไรเงี้ยไปเราก็เออฝาก
อืม
เอกสารมาบอกให้ท่านพิจารณาขอแล้วกัน
ครับ
มันดูอะไรเลยใจใจอีกใจจริงก็อยากอยากอยากมา
อืม
อยากมามามาสัมผัสได้มากราบได้รับอะไรจากจากท่าน
ครับก็คือได้อ่าเข้าได้เข้าไปกราบองค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตยังอ๋อ
แล้วได้แล้วครับ
ครั้งแรกที่เข้ามาพระอาจารย์มีความรู้สึกยังไงครับกับสถานที่
คือมันมีความรู้สึกเนี่ยก่อนมาแล้ว
อ่าที่ได้ดูทางช่อง
คือมันเหมือนเราถ้าพูดไปมันเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่อุตรินะเพราะเหมือนเหมือนแม้แต่เราบางครั้งนอนหลับไปอะไรเงี้ย คือในห้องเรามันเป็นแบบนี้
อืม
ตื่นมาจริงว่าเฮ้ยแต่ทุกผู้ภาษาใช่ไหมเฮ้ยคุณคุณนอนที่ไหนวันนี้
อ๋อ
ลักษณะมันเป็นเคยเห็นเป็นแล้วก็รูปของของผอ.ฟ้าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งจะมา
ครับ
เหมือนบางครั้งมาแนะนำมาชี้ อะไรเงี้ย
อืม
แม้กระทั่งส่งน้ำ
ครับ
มีอยู่คืนหนึ่งบอกให้ไปส่งน้ำ
อืม
เรียกแปลก คำ ก็เลยเออแล้วเรา แล้วบางคนบางทีมีลูกศิษย์บางคนบอกว่าเออ หลวงพ่อ วันนี้ทำไมหน้าเหมือนสมเด็จโตยังบอกเคยเขียนพูดตรงเลยดิเอาเอาฟ้าเอาฟ้ามาเลย
<laughs> ครับอ่า สำหรับผู้มีจิตศรัทธานะครับผมจะบริจาคร่วมสร้างศาลาฌาปนสถานนะครับกับทางวัดนะครับก็ อ่า เลขที่บัญชีนะครับ แปดสองสาม สองหนึ่งสอง ศูนย์สาม เจ็ดหนึ่งอีกทีนะครับ แปดสองสาม สองหนึ่งสอง ศูนย์สามเจ็ดหนึ่ง
ธนาคาร
ชื่อวัดอ่า
ท่าชัยศิริ
ชื่อบัญชีนะครับวัดท่าชัยศิริ สร้างศาลาฌาปนสถานนะครับธนาคารอ่า
ที ที บี ไทยธนชาติ
อ่า ธนชะใช่ไหม
ทหารไทยกับไทยธนชาติรวมกัน
ท อ่าทหารไทยครับ
ทีที บี ครับ
เอ็น ที ที บี นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
สำหรับเบอร์โทรติดต่อพระอาจารย์ครับ
ศูนย์หกสาม เก้าเก้าสี่ สองห้าสามเก้า
ขออีกรอบครับ
ศูนย์หกสาม เก้าเก้าสี่ สองห้าสามเก้า
พระอาจารย์
หลวงพ่อดีครับเอาชื่อเล่นๆหลวงพ่อดี
หลวงพ่อดีนะครับ
ครับผม ท้ายที่สุดเลย
อ่าท้ายที่สุดนะครับก็อยากให้พระอาจารย์นะครับอำนวยอวยพรให้กับอ่า คนที่ติดตามช่องของผอ.แล้วก็
อืม
อวยพรให้ผอ.ด้วยครับ
ครับ ก็บุญ <coughs> บุญใดที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมสร้างกันมา ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันนั้น ซึ่งเราได้มาพบกันวันนี้ การที่คนเราจะพบกันมันไม่ใช่ง่ายๆ และโดยเฉพาะที่เราได้พบกันตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับ สถานที่ที่ผอ.ฟ้านะครับพร้อมทีมงานได้จัดทำตรงนี้เนี่ย ยากที่ ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้เจ็ดสิบสี่แล้ว เรายังไม่เคยเห็นสถานที่อย่างนี้ นะครับ เปิดให้ได้เข้ามามาดูมาชมได้สัมผัส แม้แต่การถ่ายรูปก็ไม่ได้ห้ามเลยอะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นเราถือซิว่าคือคือพูดนี่ไม่ใช่ว่าเอาเอาใจเลยนี่พูดด้วยตามความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นอำนาจแห่งบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาดีแล้วนั้นเนี่ยจงมารวมเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยนะครับดลบันดาลให้ทั้งหลายโดยเฉพาะท่านผอ.ฟ้าได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ก็ทำให้อยู่เป็นเป็นขวัญเป็นมิ่งปิ้งขวัญ มิ่งขวัญของประชาชนคนไทยเนี่ยเพราะเราได้ทำดีด้วยกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้รักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกท่าน แล้วให้ทีมงานทุกท่านก็ได้มีสุขภาพสมบูรณ์นะครับ มีครอบครัวที่อบอุ่นสุขกายสุขใจ พวกเราก็อย่าลืมนะครับภาวนาในพระคาถาของสมเด็จพระอาจารย์โต โดยเฉพาะในส่วนตัวของธรรมภาพนั้นก็ได้สวดในพระไตรยานชินบัญชรอยู่แล้ว ก็ขออำนาจแห่งมนต์แห่งไตรยานพระชินบัญชรนั้นเนี่ยจงปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องชาวชาวไทยทุกคนท่านบ้านใดเมืองใดนะครับ ที่ไม่สบายกายไม่สบายใจก็ลองเข้าไปดูนะครับในในสวดมนต์ พระไตรยานของชินบัญชรมันจะมีมีอยู่บทหนึ่งใกล้ๆเราไม่ต้องไปหาใครหรอกกับสิ่งที่มันไม่ดีมันก็จะ กระเด็นออกไปเขาบอกว่าพุทโธพุทธะกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้ขอบขันธเสมาธัมโมธัมมสะกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้ขอบขันธเสมาสังโฆสังฆสะกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้ขอบขันธเสมาพวกมารไพรีหลีกหนีพ้นสารพัดศัตรูวินาศสันตินะครับมีอยู่ในพระไตรยานก็ขออำนวยพรฝากไว้แล้วก็ถ้าผ่านไปทางเพชรบุรีนะครับตรงข้ามห้างโรบินสันก็ลงไปกราบพระพุทธประธานในอุโบสถ พระพุทธสิริโรจนะชัยมงคลอายุประมาณเจ็ดร้อยปีนะครับวัดท่าชัยสิรินี้เป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระวิยมหาราชทรงประพาสต้นและได้ทรงเสวยแล้วก็ส่งน้ำที่ท่าน้ำวัดท่าชัยสิรินะครับเพราะนั้นก็ขอท่านทั้งหลายได้ไปเพชรบุรีก็ผ่านไปนะครับก็สนทนากันได้คุยกันบ้างก็ขอท่านมีความสุขเจริญโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านขอเจริญพรนะสาธ
สาธุครับ
ุ
เรียบร้อยครับ